วันนี้เราจะไปหลงวัดสวยกันที่เชียงใหม่2วัด วัดแรกคือวัดศรีสุพรรณ วัดศรีสุพรรณอยู่ถนนวัวลาย ซึ่งถนนวัวลายเนี่ยในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนที่เขาทำเครื่องเงินกัน ที่นี่ก็จะมีร้านขายพวกเครื่องเงินต่างๆ เครื่องประดับต่างๆ เยอะแยะมากมาย และที่วัดศรีสุพรรณเนี่ยมีความโดดเด่นเรียกว่าเป็นอันซีนของเชียงใหม่ได้เลย เพราะว่าจะมีอุโบสถ ที่บุ ด้วยเงินทั้งหลัง ซึ่งสวยสดแล้วก็งดงามมากๆ วิจิตรการตามากๆ ลวดลายเนี่ยมีความประณีตในการดุล เครื่องเงินนะครับ แผ่นเงินต่างๆ ให้เป็นลวดลายไทยแบบล้านนา ซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวโบสถ์เนี่ยที่สำคัญเนี่ยสุภาพสตรีหรือผู้หญิงไม่สามารถขึ้นได้นะ อันนี้ขึ้นได้เฉพาะผู้ชายครับ แล้วก็ตัวโบสถ์เนี่ยรอบๆก็จะทำให้คล้ายเป็นมหาสมุทรนะครับ โดยการนี้ที่มีการปูกระเบื้องเป็นสีฟ้ารอบๆโบสถ์แล้วด้านหน้าเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็น น้ำวน เหมือนกับเวลาที่เราเดินข้ามมหาสมุทร ขึ้นไปเพื่อจะสักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระประธานในโบสถ์ อันนี้คือด้านหน้าโบสถ์ซึ่งสวยงามมากก็จะมีเป็นรูปเทวดาแล้วก็มีรูปนาคปรกเป็นสะพานนาคขึ้นไป แล้วด้านบนต่างๆจะมีรูปหงส์รูปอะไรต่างๆซึ่งสวยงามมากจริงๆ แล้วด้านหน้าก็จะมีพระพิฆเนศนะครับ ซึ่งบุด้วยเงินเช่นเดียวกัน ซึ่ง ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันที่นี่มาขอพรแล้วก็ได้พรอย่างที่ ขอไปนะ อย่างผมเองเนี่ยมาขอไปเกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆ มาเที่ยวที่เชียงใหม่มาทำทริปที่เชียงใหม่เพื่อจะถ่ายทำวิดีโอต่างๆทำคลิปต่างๆก็ได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจ นี่ภายในโบสถ์ก็จะมีรูปพระเกจิอาจารย์ ซึ่งดุลด้วยเงินเนี่ยเป็นลวดลายต่างๆนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเลย อันนี้คือพระพิฆเนศที่บอกว่ามีการบุด้วยเงินเนี่ยวันนั้นที่ไปเนี่ยพอดีมีพราหมณ์มาทำพิธีแล้วพราหมณ์ท่านก็เรียกให้ผมเนี่ยเข้าไปร่วมพิธีด้วยเพื่อจะกราบสักการะขอ ความสำเร็จขอพรขอบารมีจากองค์เสด็จพ่อพิฆเนศซึ่งก็ได้ตามนั้น ถ้าเกิดใครมาที่เชียงใหม่นะก็ลองมาขอดูนะครับ ในเรื่องงานเรื่องต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน อันนี้เป็นให้ดูรอบๆพระอุโบสถหรือรอบๆโบสถ์วัดศรีสุพรรณเห็นไหมการดุลนะครับ การประดับด้วยเงินเนี่ยอย่างตุงเนี่ยก็มีการดุลลวดลายต่างๆ เป็นลวดลายแบบลายไทยเป็นพญานาคเป็นอะไรต่างๆ แบบล้านนา ซึ่งสวยงามมากๆ ความประณีตเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆ ดูเป็นมิติ อันนี้ให้ดูเวลาที่แสงแดด พาดผ่านลงมาที่ตัวโบสถ์เห็นไหมมีความสวยงามมากๆ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้ว เป็นอีกวัดหนึ่งที่อันซีนและควรที่จะแวะมาดูถึงแม้คุณจะไม่ได้สายไหว้พระหรือสายมูก็แวะมาถ่ายรูปมาเยี่ยมชมความสวยงามของที่วัดศรีสุพรรณแห่งนี้ได้แล้วก็มาช้อปปิ้งเครื่องเงินได้ที่ถนนวัวลายแห่งนี้นะครับ อีกวัดหนึ่งเวลาที่มาเชียงใหม่แล้วผมต้องมาทุกครั้งเลยก็คือวัดพระสิงห์มาสักการะพระครูบาศรีวิชัยที่อยู่ด้านหน้าพระประธานที่อยู่ภายในโบสถ์แล้วก็ไหว้พระพุทธสีหิงในวิหารพระพุทธสีหิงซึ่งที่วัดพระสิงห์เนี่ยก็ยังมีเจดีย์ช้างล้อมที่ บุด้วยทองจังโก้ที่สวยงามอีกนะครับอันนี้คือเป็นภายในโบสถ์นี่คือเป็นพระประธานของวัดพระสิงห์แห่งนี้ด้านบนเนี่ยเหนือเศียรขององค์พระประธานเนี่ยก็จะเป็นรูปสัตว์12นักษัตริย์นะก็คือ12ราศีอยู่ด้านบนนั่นเอง ซึ่งก็มาไหว้ขอพรให้ทำงานต่างๆถ่ายคลิปต่างๆเดินทางต่างๆด้วยความปลอดภัยนั่นเองอันนี้คือภายในพระวิหารของพระสิงห์ข้างในก็จะมีจิตรกรรมไทยที่เป็นศิลปะแบบไทยแบบล้านนาแล้วก็มีลวดลายต่างๆที่สวยงามก็คือ น่าจะมีการเพ้นลวดลายเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่สร้างวิหารแล้วนะครับแต่ที่ดูเนี่ยลวดลายน่าจะเป็นศิลปะในสมัยยุครัตนโกสินทร์นะตอนต้นอาจจะเป็นการวาดขึ้นมาใหม่ข้างหลังนี่ก็คือจะเป็นลายแบบทางเหนือเลยนะเขียนด้วยสีแดงแล้วก็สีทองประดับลงไปซึ่งสวยงามมากๆนะครับนี่คือองค์พระพุทธสีหิงค์ ถ้าที่กรุงเทพก็คือไปสามารถนมัสการได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับที่อยู่ใกล้ๆสนามหลวงนะครับก็จะมี วิหารของพระพุทธสีหิงเราสามารถเข้าไปไหว้ได้นะอันนี้ก็คือที่เชียงใหม่เนี่ยผมจะมาไหว้ขอพรทุกครั้งนะก่อนที่แบบเราจะเดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับเพื่อให้เดินทางด้วยความแคล้วคลาดแล้วก็ทำคลิปทำอะไรต่างๆออกมาได้อย่างแบบประสบความสำเร็จซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ ถ้าเกิดใครมาที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เป็นสายมูหรือว่าชอบไหว้พระอะไรเนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นอีกที่หนึ่งว่าแถววัดพระสิงห์ก็ยังมีวัดพระเจดีย์หลวงวัดพันเตาแล้วก็อีกหลายวัดอยู่ล้อมรอบในบริเวณที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเขตเมืองเก่าอันนี้แนะนำใครที่จะมาทำบุญ9วัดรับรองมาที่แถวถนนวัดพระสิงห์แห่งนี้นะก็ได้ครบทั้ง9วัดแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วมีวัดที่ไหนสวยๆอยากจะแนะนำเป็นวัดท้องถิ่นอะไรเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้ผมจะได้มีข้อมูลไปทำคลิปได้ไปกราบไหว้สักการะที่วัดใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ลองไปที่วัดศรีสุพรรณที่ถนนวัวลายแล้วก็วัดพระสิงห์แห่งนี้สวัสดีครับ